อืม หือ โอ้ อ๋อ เอาซอยถอดแว่นออกแหน่ได้บ่ครับ เออ โอ้ แนวนี้ เอ่อ ราคามันคือสิแพงแหน่เด้อครับเด้อ
อืม เอาแค่ให้ลูกข่อยงามพอปานนางฟ้าส่ำนั้นก็พอ
นางฟ้าเลยติครับ
อีแม่
<clears throat> เออ อย่างแรกเจ้ามีตาสองชั้นแล้ว เราก็เลยปรับรูปร่างของตาให้โดดเด่นขึ้นได้ครับ เออ กรีดข้างในกับข้างนอก เอ่อ ตาให้ใหญ่ขึ้นเบิ่งสดใสคือจั่งแอปแต่งรูปนี่ล่ะครับ
อืม
เอ่อ ส่วนดัง เอ่อ เราสิใช้ซิลิโคนเพื่อยกดังขึ้น
อืม
ส่วนตรงปลายดังเราสิตัดชิ้นส่วนหูซ้ายมาปลูกกระดูกอ่อนให้มันสั้นที่ลี่ขึ้นครับ
ฮะ แต่ว่าหูดังมันเป็นตาฮักคือจั่งกีบกระเทียมเลยเด้ มันถูกญ้องอยู่ดู๋ๆเด้ค่ะคุณหมอ
เออ จากมุมมองทางการแพทย์ <chuckles> บ่แม่น เอ่อ รูปดังที่งามเด้อครับเด้อ
อืม
แล้วก็เราสิตัดตีนผม ปรับโฉมเลา จัดให้เป๊ะปังแล้วก็เย็บกลับเข้าไป หน้าแบนๆของเลาสิได้เป็นสามมิติหลายขึ้น แล้วก็ เอาไขมันจากส่วนดากฉีดใส่หน้าผาก
โอ้ยคือสิมีซุหม้องแท้
อืมคางแล้วก็แก้ม ด้วยการปลูกถ่ายไขมันเทิงหน้าแบบเต็มรูปแบบคักเลยล่ะครับ
อัน เป็นหยังต้องเฮ็ดจั่งซั้นนำบ่แม่นฝรั่งเดะ
เราสิกรอพื้นผิวกรามทั้งเบิด เซาะกระดูกแก้มออก
เป็นหยังต้องก่อนำหน้าเด้บ่แม่นแข้ว
สันกรามสิได้แคบลงครับ
โอ้ย
เป็นหน้า
อ้อ
V-shape ครับ
ต้องกามใหญ่ๆถึงสิมีโชคดีเด้คุณหมอ
อ้าว แล้วสิให้หมอเฮ็ดจั่งใดล่ะครับ
โอ้ย
คันอยากให้หน้างามเลาก็ต้องเปลี่ยนคุอย่างเด้อครับเด้อ แนวนี้ต้องเปลี่ยนคุอย่างเลยครับ
นี่เฮาบ่ได้ยกเครื่องเด้นี่เปลี่ยนซุอย่างซั่นบ่พอตัดซอกกอแล้วสิงามขึ้นบ่ผู้ใดเป็นคนกำหนดว่าแบบใดงามแบบใดขี้ร้ายลูกสาวข่อยงามคือสิตายนี่
อืม
อีแม่
โอ้
เศร้าเถอะ
ยเนาะ
เมื่อบ้านเถอะอีแม่ปะ
โอ้ เดี๋ยว ๆอยากเห็นบ่ครับ
โอ้ย
สิให้หน้าจั่งซี้กลายเป็นหน้างามสิต้องเปลี่ยนคุอย่างเด้อครับ มันต้องลงทุนแหน่เด้อครับเด้อ จั่งสิได้งาม
ตาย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 เสียเงินไปปานนั้นแล้วนี่บ่ที่ได้นะฮะปาดโธ่แค่นี้แต่งหน้าก็ได้แล้วมันอิหยังกันโอ้ยศัลยกรรมพลาสติกสู่ฝีมือแต่งหน้าลูกข่อยบ่ได้เลย
อ้าว โอ้ โอ้ย
ไปกันเถอะ หน้าเป๊ะปานนี่สิหมอปาดหน้าเฮ็ดหยังฮะ
อ้าว แต่ แต่ แต่ว่า เอ่อ
ไปลูก
แม่นหยัง โอ้